สวัสดีค่ะ พบกับน้าอิง Channel ในช่วง DIY by น้าอิงค่ะ ในคลิปนี้น้าอิงจะมาถักหน้ากากอนามัยในแบบที่ 10 ซึ่งเป็นแบบที่ง่าย เพิ่มลวดลายถักให้น่ารักและก็น่าใช้ยิ่งขึ้นค่ะ ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้าอิงในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยค่ะ 1. ไหมพรม4พาย วันนี้น้าอิงใช้ไหมพรมยี่ห้อ S&C ค่ะ การสังเกตนะคะ ไหมพรม4พายจะมีไหมเส้นเล็กๆ 4 เส้นฟันเกลียวกันแบบนี้ค่ะ และเข็มโครเชต์เบอร์ 3/0 และสิ่งที่ต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเข็มเย็บไหมพรมค่ะ และกรรไกรสำหรับตัดด้ายค่ะ เรามาเริ่มถักไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ โดยการถักโซ่ทั้งหมด 12 โซ่ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 11 12 ค่ะ ได้ทั้งหมด 12 โซ่แบบนี้แล้วนะคะ เราจะเริ่มแถวที่ 1 โดยการเริ่มถัก X นะคะ แทงเข็มลงไปที่โซ่ที่ 11 ค่ะ แล้วดึงด้ายขึ้นมาได้ 2 ห่วงแบบนี้ ควักให้เหลือ 1 ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ถัก X หรือถักคอทอนะคะ หรือควักธรรมดาทั้งหมด 11 หลักค่ะ วิธีการถัก X นะคะ ก็คือแทงเข็มลงไปควักด้ายขึ้นมาได้ 2 ห่วง และปลดให้เหลือ 1 ห่วงค่ะ เราทำทั้งหมด 11 หลักนะคะ ในแถวที่ 1 ค่ะ เมื่อได้ครบทั้งหมด 11 หลักแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นแถวที่ 2 นะคะ ในแถวที่ 2 นะคะ จะขึ้นลายก่อนเลยนะคะ ซึ่งน้าอิงจะเรียกว่าลายริมนะคะ ก็คือเป็นด้านริมนะคะ โดยการขึ้นโซ่ 3 ค่ะ และพลิกกลับชิ้นงานค่ะ ลายริมนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะแทงเข็มนะคะ ลงที่รูแรกค่ะ โดยการพันหัวเข็ม 1 ครั้ง และแทงลงรูแรกตรงนี้นะคะ และควักขึ้นมาได้ 3 ห่วง ปลดให้เหลือ 2 ห่วง และปลดเหลือ 1 ห่วงค่ะ ก็จะได้ 2 หลักแบบนี้ เราจะนับว่า 2 หลักนะคะ จากนั้นนะคะ ถักโซ่ 1 ครั้ง และแทงลงที่รูเดิมค่ะ ควักขึ้นมาค่ะ ได้ 3 ห่วง ปลดเหลือ 2 ห่วง และปลดเหลือ 1 ห่วง ถักอีก 1 หลักค่ะ ก็จะได้ลายริมนะคะ แบบนี้ค่ะ ลายริมนะคะ ใช้ลายพอ1คอ หรือลาย F นะคะ ทั้งหมด 4 ตัว โดยถัก 2 ตัวนะคะ โดยถัก 2 หลัก และถักโซ่คั่นค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเริ่มถัก F นะคะ ในหลักถัดไปโดยเว้น1หลักเว้นหลักนี้นะคะ ลงช่องที่2ค่ะ หลักนี้ไม่ลงค่ะ ลงช่องถัดไปเลยนะคะ ควักขึ้นมาได้3ปลดเหลือ2และปลดเหลือ1ค่ะ นี่ก็คือลาย F หรือพอ1คอ ทำทั้งหมด2หลักค่ะ แบบนี้ค่ะ ได้2หลักแล้วนะคะ ต่อไปเราจะถักลายตรงกลาง น้าอิงจะเรียกว่าลายปุ่มหรือลายกลุ่มนะคะ เราจะเว้นไป2หลักเหมือนกันค่ะ 1 2 แล้วก็แทงควักขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทั้งหมด3ครั้งค่ะ แทงควักครั้งที่2 ครั้งที่2เนี่ยนะคะ จะมีห่วงอยู่บนเข็ม5ห่วง ควักครั้งที่3จะมีห่วงอยู่บนเข็ม7ห่วงค่ะ เมื่อได้ครบ7ห่วงแบบนี้แล้วนะคะ เราจะรวบ1ครั้งเลยค่ะ ได้7ห่วงแล้วนะคะ รวบ1ครั้งเลยนะคะ ดึงเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ และถักล็อกไว้1ครั้ง จากนั้นถักโซ่1ครั้งค่ะ ได้แล้ว1ปุ่มนะคะ ในแถวที่2นี้จะถัก2ปุ่มค่ะ พันหัวเข็ม แทง ควักขึ้นมา ได้3ห่วงค่ะ พันหัวเข็ม แทง ควักขึ้นมาครั้งที่2ได้5ห่วงค่ะ เราจะทำทั้งหมด3ครั้งค่ะ พันหัวเข็ม แทง ควักขึ้นมา ได้ทั้งหมด7ห่วงบนเข็มนะคะ เราต้องลองนับดูนะคะ สำหรับมือใหม่นี้ต้องนับเลยนะคะ จะได้ไม่งงค่ะ เมื่อได้7ห่วงแล้วแบบนี้นะคะ ดึงผ่านมาเลยแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ถักล็อกค่ะ ก็จะได้ปุ่มหรือได้กลุ่มตรงกลางนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปข้าม1หลักนะคะ แล้วก็ถัก F เหมือนเดิมค่ะ 2หลักค่ะ และข้ามอีกนะคะ หลักนี้ไม่ลง ข้ามไปหลักถัดไป จะถักลายริมค่ะ โดยการพันหัวเข็มนะคะ แล้วก็ข้าม แล้วก็แทงลงค่ะ ในหลักสุดท้าย ควักขึ้นมาได้3 ปลดเหลือ2 และปลดเหลือ1ค่ะ ทำอีก1ครั้งนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ทำ F หรือพอ1คอ จากนั้นนะคะ ก็ถักโซ่1โซ่ และทำเหมือนเดิมอีก2ครั้งค่ะ ในรูเดียวนะคะ ในลายริมนะคะ ทั้ง2ฝั่งนี้จะถัก F นะคะ หรือพอ1คอ4ครั้งนะคะ ในรูเดียว เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ ลายริมนะคะ แล้วก็เป็นลาย F แล้วก็ลายตรงกลางค่ะ ต่อไปแถวที่3นะคะ พลิกกลับชิ้นงานและจะถัก C นะคะ ลงหลักที่2ค่ะ หลักนี้นะคะ แทงลงไปเลยค่ะ และ ดึงด้ายผ่านห่วงมาแบบนี้เลยค่ะ และหลักที่3นะคะ ตรงกลางนะคะ ระหว่างลายริมนะคะ ตรงที่มีโซ่นะคะ ควักด้ายมาแล้วก็ผ่านแบบนี้เลยค่ะ ดึงผ่านหรือการถักซีหรือการเลื่อนห่วงเลยค่ะ เพื่อที่จะเริ่มต้นงานในแถวที่3นะคะ เราจะถักเลื่อนห่วงมาตรงกลาง และขึ้นโซ่3ค่ะ เมื่อขึ้นโซ่3แล้วนะคะ ก็ถัก F อีก1หลัก ก็จะได้ทั้งหมด2หลักค่ะ เพราะเราจะนับโซ่3ว่าเป็น1หลักนะคะ จากนั้นนะคะลายริมระหว่าง F ทั้ง2นะคะ ก็จะถักโซ่1ครั้ง และก็ถัก F อีก2ครั้งค่ะ แบบนี้นะคะจะได้ลายริมค่ะ จากนั้นนะคะก็จะถัก F 2หลักตรงนี้ค่ะ หรือพอ1คอนะคะ ถักลงบนหลักนี้เลยนะคะ สังเกตนะคะ ตรงนี้จะมี1รู เราจะข้ามมาถักรูนี้นะคะ ทำทั้งหมด2หลักค่ะ F หรือพอ1คอ2หลักนะคะ ต่อไปหลักที่2ค่ะ เมื่อได้ F หรือพอ1คอ2หลักตรงนี้แล้วต่อไปเราจะถักลายปุ่มหรือลายกลุ่มนะคะ หรือคลัสเตอร์นะคะ ตรงนี้ค่ะ ควัก1ครั้ง ควัก2ครั้ง ควัก3ครั้ง ดึงเลยนะคะ ทีนี้ดึงรวบครั้งเดียวเลยค่ะ และถักล็อกค่ะ จากนั้นถักโซ่1 ทำเหมือนเดิมค่ะ ควักครั้งที่1 ควักครั้งที่2 ควักครั้งที่3 และดึงรวบค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลายปุ่ม อีกครั้งหนึ่งค่ะ ในแถวที่3นี้นะคะ เราจะทำทั้งหมด3ปุ่มค่ะ ได้แบบนี้แล้วถักล็อกค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะได้เป็น3ปุ่มแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะถัก F หรือพอ1คออีก2หลักค่ะ ลงที่ตรงนี้นะคะ ในหลักนี้นะคะ สังเกตนะคะ เราก็แทงค่ะ ดึงควักขึ้นมานะคะ ปลดให้เหลือ1ห่วง ทำทั้งหมด2หลักค่ะ ถัก F หรือพอ1คอ2หลัก จากนั้นเราก็จะถักลายริม ซึ่งจะถักเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งในลายริมนี้นะคะ จะถัก F 2หลักค่ะ และถักโซ่1 แล้วก็ถัก F อีก2หลักค่ะ โซ่1นะคะ คั่นกลางนะคะ แล้วก็ถัก F อีก2หลักค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับแถวที่3ค่ะ ก็จะออกมาเป็นลายแบบนี้นะคะ สังเกตนะคะ ตรงกลางนะคะ จะเพิ่มปุ่มนะคะ จาก2ปุ่มเป็น3ปุ่มค่ะ ต่อไปแถวที่4ค่ะ พลิกกลับนะคะ แล้วถัก C ลงที่หลักที่2ค่ะ และถักลงหลักที่3ค่ะ ตรงกลางนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็ถักโซ่3ค่ะ พันหัวเข็ม แทง ควัก ปลด2 ปลดเหลือ1ค่ะ ก็จะได้เป็น2หลักแล้วค่ะ และถักโซ่1ขั้น และถัก F หรือพอ1คออีก2หลักค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลายริมค่ะ ต่อไปนะคะก็จะถัก F หรือพอ1คออีกทั้งหมด2หลักค่ะ ลงหลักตรงนี้เลยนะคะ หลักที่2ค่ะ แล้วก็ถักลายปุ่มค่ะ พันหัวเข็มควักครั้งที่1 ควักครั้งที่2 และควักครั้งที่3ค่ะ ดึงผ่านแบบนี้เลยนะคะ และถักล็อกค่ะ จากนั้นถักโซ่1นะคะ และทำเหมือนเดิมค่ะ ในรูเดิมนะคะ ก็จะได้ลายปุ่มหรือลายกลุ่มแบบนี้ค่ะ ถักล็อกนะคะ ต่อไปนะคะ โซ่1ค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะเพิ่มปุ่มนะคะ อีก2ปุ่มค่ะ ในแถวที่4นะคะ จะถักปุ่มทั้งหมด4ปุ่มนะคะ ปุ่มที่3นะคะ โซ่1ขั้นค่ะ และถักอีก1ปุ่มค่ะ ก็จะเป็นการขยายชิ้นงานนะคะ เป็น4ปุ่มนะคะ จากแถวที่3 3ปุ่ม แถวที่4ก็เป็น4ปุ่มค่ะ ถักล็อกค่ะ และถัก F นะคะ ต่อไปอีก2หลักค่ะ แต่ละปุ่มนะคะ จะมีโซ่1ขั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ จากนั้นถัก F ค่ะ 2หลัก เมื่อถัก F เรียบร้อยแล้วก็ถักริมค่ะ โดยการถัก F 2 ครั้ง F 1 F ครั้งที่2 และถักโซ่1ขั้นค่ะ ถัก F อีก2ครั้งค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับแถวที่4ค่ะ แถวที่5นะคะ ก็จะขึ้นเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ ขยายเรื่อยๆ แถวที่5ขึ้นเหมือนเดิมค่ะ ถัก C ที่หลักที่2 และถัก C ที่หลักที่3ค่ะ ก็คือการเลื่อนห่วงนั่นเอง เพื่อที่จะถักโซ่3ค่ะ ให้เป็นหลักที่1 และถัก F อีก1หลักนะคะ จากนั้นถักโซ่1ขั้นนะคะ และถัก F อีก2หลักได้ลายริมแล้วค่ะ เมื่อทำลายริมเรียบร้อยแล้ว ถัก F อีก2หลักค่ะ ตรงที่เดิมนะคะ 1 F ครั้งที่2ค่ะ ต่อไปจะถักตรงกลางนะคะ ก็คือลายปุ่มนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ควักครั้งที่1 ควักครั้งที่2 ควักครั้งที่3 ดึงรวบเลยค่ะ ปิดล็อกค่ะ ถักล็อกเลยนะคะ และถักโซ่1ค่ะ ทำอีก1ปุ่มค่ะ ปุ่มที่1 ปุ่มที่2 และครั้งที่3ค่ะ ดึงค่ะ ถักปิดล็อกค่ะ ถักปิดล็อกเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะไม่ถักโซ่1 แต่เราจะถัก F หรือพอ1คอ3ครั้งค่ะ 1ครั้งนะคะ 2ครั้ง และ3ครั้งค่ะ ตรงนี้จะเป็นขยายนะคะ ขยายในส่วนกลางนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็ถัก ปุ่มนะคะ ลงตรงนี้เลยค่ะ ตรงกลางนะคะ ได้ทั้งหมด 3 ปุ่มแล้วนะคะ ต่อไปปุ่มที่4ค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ลายถักปุ่มนะคะ ควัก3ครั้งนะคะ ก็คือ3พอ1คอนั่นเองค่ะ ถักล็อกนะคะ และถัก F นะคะ อีกทั้งหมด2หลักค่ะ หลังจากนั้นเหมือนเดิมค่ะ ถักลายริมค่ะ ลายริม F 2ครั้ง โซ่1นะคะ แล้วก็ถัก F อีก2ครั้งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แถวที่5นะคะ เราจะมีเพิ่มตรงกลางเข้ามาอีกนะคะ แถวที่5 แถวที่6ก็เช่นกันค่ะ พลิกกลับนะคะ แล้วก็ถัก C หรือเลื่อนห่วงในหลักที่2และหลักที่3 และเริ่มถักใหม่นะคะ ตั้งต้นขึ้นใหม่โดยการถักโซ่3ค่ะ และถัก F 1ครั้งนะคะ ได้เป็น2หลักค่ะ ถักโซ่1ขั้น และถัก F อีก2หลักค่ะ ก็จะได้ลายริมแล้วค่ะ ลายต่อไปนะคะ F หรือพอ1คอ2หลักค่ะ ตรงนี้นะคะ หลักที่1 หลักที่2 ต่อไปนะคะ ถักลายปุ่มค่ะ ตรงกลางค่ะ ได้3แบบนี้นะคะ รวบ1เลยนะคะ ถักล็อกและถักโซ่1ขั้น เพื่อนๆทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ในส่วนตรงกลางนี่แหละค่ะ ที่เราต้องขยายจาก 5 หลักเป็น ขออภัยค่ะ จาก 3 หลักเป็น 5 หลัก โดยการเพิ่มนะคะ ที่หลักแรกและหลักสุดท้ายค่ะ หลักแรกนะคะ ถัก V นะคะ ก็คือการถัก F 2 ครั้งในรูเดียวค่ะ เป็นการขยายนะคะ นี่นะคะ ถัก F 2 ครั้งนะคะ ได้เป็น 2 หลักแล้วนะคะ หลักที่ 3 ถักตรงกลางค่ะ ต่อไปนะคะ หลักที่ 4 นะคะ ก็คือถักหลักสุดท้ายนะคะ 2 ครั้งค่ะ ก็จะขยายนะคะ ตรงนี้จาก 3 หลักเป็น 5 หลัก โดยการขยายด้านข้างทั้ง 2 ข้างค่ะ สังเกตนะคะ ในแถวที่ 5 จะมี 3 หลัก แถวที่ 6 ก็จะเพิ่มเป็น 5 หลัก โดยการถัก V เพิ่มมานะคะ ในขอบทั้ง 2 ด้านนะคะ จากนั้นก็ถักปุ่มเหมือนเดิมค่ะ ควักครั้งที่ 1 ควักครั้งที่ 2 ควักครั้งที่ 3 รวบค่ะ ถักล็อก ถักโซ่ 1 ควักครั้งที่ 1 ควักครั้งที่ 2 ควักครั้งที่ 3 รวบและถักล็อกค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ถัก F หรือพอ1คอ 2 ครั้งค่ะ ได้แล้วนะคะ ต่อไปก็ถักริมค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ถัก F หรือพอ1คอ 2 ครั้ง จากนั้นถักโซ่ 1 ค่ะ และอีก 2 ครั้งค่ะ เราจะเริ่มขยายงานตรงกลางแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ต่อไปแถวที่ 7 นะคะ พลิกกลับถัก C นะคะ ที่หลักที่ 2 และหลักที่ 3 ถักโซ่ 3 ขึ้นค่ะ ในลายริมนะคะ ถักโซ่ 3 ขึ้นนะคะ และถัก F อีก 1 ครั้ง ได้เป็น 2 หลักค่ะ ถักโซ่ 1 และถัก F อีก 2 ครั้งค่ะ ก็จะได้ลายริมแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ถัก F หรือพอ1คออีก 2 หลักค่ะ เหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะถักปุ่มนะคะ 2 3 รวบนะคะ แล้วก็ล็อกโซ่ 1 คว้าครั้งที่ 1 คว้าครั้งที่ 2 คว้าครั้งที่ 3 รวบ และล็อกค่ะ ล็อกเลยนะคะ จากนั้นค่ะ ตรงนี้ไม่ขยายแล้วนะคะ จะถัก 5 หลักเหมือนเดิม ในแถวที่ 7 ไม่ขยายค่ะ ถัก 5 หลักเหมือนเดิมนะคะ ลงหลักแรกเลยค่ะ 1 2 3 4 และหลักที่ 5 ค่ะ เมื่อได้ 5 หลักแล้วก็ถักลายปุ่มเหมือนเดิมค่ะ 3 พอ 1 คอนะคะ ถัก 3 พอ 1 คอ ล็อก โซ่ 1 และถัก 3 พอ 1 คอ อีกครั้งหนึ่งค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ล็อก และถัก F อีก 2 หลักค่ะ เมื่อได้ F 2 หลักแล้วนะคะ ก็ถักริมเหมือนเดิมค่ะ ลายจะซ้ำๆกันนะคะ สำหรับมือใหม่นะคะ จะได้ไม่งงค่ะ จะขยายแค่ตรงกลางนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับแถวที่ 7 ค่ะ ต่อไปแถวที่ 8 นะคะ จะมีการขยายนะคะ สังเกตดีๆนะคะ ตรงริมนี่เหมือนเดิมค่ะ ถัก C หรือเลื่อนห่วงค่ะ เลื่อนห่วงนะคะ ที่หลักที่ 2 และหลักที่ 3 ถักโซ่ 3 เหมือนเดิมค่ะ และถัก F หรือพอ 1 คอ ลงในรูเดียวกันนะคะ ได้ 2 หลัก ถักโซ่ 1 คัน และถัก F หรือพอ 1 คออีก 2 หลักค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ ถัก F อีก 2 หลักนะคะ ที่เดิมเลยค่ะ 1 2 ต่อไปถักลายปุ่มหรือลายกลุ่มหรือคลัสเตอร์นะคะ หรือ 3 พอ 1 คอค่ะ รวบ ถักล็อก ถักโซ่ และถัก 3 พอ 1 คออีก 1 ครั้งค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะขยายตรงกลางนะคะ ก็คือจาก 5 หลักเป็น 7 หลักนะคะ โดยการถักตรงริมทั้งสองฝั่งนี้นะคะ เป็น 2 หลักในรูเดียวค่ะ หรือการถัก V นั่นเองค่ะ ถัก F 2 ครั้งแบบนี้ค่ะ นะคะ ในรูเดียวนะคะ ได้ 2 แล้ว ต่อไปหลักที่ 3 หลักที่ 4 ถักต่อมาเลยค่ะ หลักถัดไป หลักที่ 5 หลักถัดไป หลักที่ 6 นะคะ และหลักที่ 7 ก็ลงรูเดียวกันค่ะ หลักที่ 6 กับหลักที่ 7 อยู่รูเดียวกันนะคะ ได้แบบนี้นะคะ ก็จะเพิ่มเป็น 7 หลักค่ะ จากนั้นถักปุ่มนะคะ หรือ 3 พอ 1 คอค่ะ รวบ ล็อก โซ่ 1 ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 รวบนะคะ แล้วก็ถัก F 2 หลักค่ะ 2 และถักลายริมค่ะ 1 2 โซ่ 1 1 2 ต่อไปนะคะ แถวที่ 9 นะคะ แถวที่ 9 เหมือนเดิมค่ะ ถัก C เลื่อนห่วงนะคะ จากนั้นถักโซ่ 3 ถัก F และถักโซ่ 1 ขั้นนะคะ ถัก F อีก 2 หลักเหมือนเดิมค่ะ ได้ลายริมแล้วนะคะ ต่อไปถัก F 2 หลักค่ะ ได้ F แล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาถักปุ่มนะคะ หรือถักกลุ่มนะคะ 1 2 ควักครั้งที่ 3 รวบ ถักล็อก โซ่ 1 ถัก ควักครั้งที่ 1 ควักครั้งที่ 2 และควักครั้งที่ 3 รวบ แล้วก็ถักล็อกค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะขยายจาก 7 หลักเป็น 9 หลักค่ะ โดยขยายจากฝั่งริมด้านนี้นะคะ หลักที่ 1 ค่ะ ถัก F 2 ครั้งในหลักเดียวกันนะคะ ได้ 2 หลักแล้วก็ได้ 3 หลักแล้วนะคะ ไล่ 4 หลัก 5 หลักค่ะ และหลักที่ 6 นะคะ หลักที่ 7 ค่ะ หลักที่ 8 และหลักที่ 9 นะคะ คือถักรูเดียวกันนะคะ ลงรูเดียวกันในหลักสุดท้ายค่ะ หลักที่ 8 หลักที่ 9 ก็ลงรูเดียวกันค่ะ ก็จะเป็นการขยายจาก 7 หลักเป็น 9 หลักค่ะ แล้วก็ถักต่อเลยนะคะ ถัก 3 พอ 1 คอ หรือถักปุ่ม หรือถักกลุ่ม หรือถักคลัสเตอร์นะคะ ต่ออีก 2 หลักนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเหมือนเดิมนะคะ ถักล็อกและถัก F ค่ะ ถัก F หรือพอ 1 คอ 2 หลักค่ะ และไปถักลายริมนะคะ 1 2 โซ่ 1 ค่ะ 1 2 หลัก โอเคค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแถวที่ 9 ต่อไปแถวที่ 10 เหมือนเดิมค่ะ ขึ้นเหมือนเดิม ถัก C หรือเลื่อนห่วงนะคะ ในหลักที่ 2 และหลักที่ 3 ขึ้นโซ่ 3 ค่ะ ถัก F นะคะ รวมกับโซ่ได้เป็น 2 แล้วก็ถักโซ่ 1 และถักลายริมก็ถัก F อีก 2 นะคะ ได้ลายริมแล้วนะคะ ถักเหมือนเดิมค่ะ ถัก F อีก 2 หลักค่ะ และถักปุ่มค่ะ ในแถวที่ 10 นะคะ เราจะไม่เพิ่มแล้วนะคะ จะถักเท่าเดิมกับแถวที่ 9 ค่ะ นะคะ ถักปุ่มอีก 1 ครั้งค่ะ ในส่วนของตรงกลางนะคะ มีทั้งหมด 9 หลักนะคะ เราก็จะถัก 9 หลักนะคะ ไม่เพิ่มแล้วนะคะ 1 F ครั้งที่ 1 นะคะ 2 3 4 5 6 7 8 และหลักที่ 9 ค่ะ จากนั้นถักเหมือนเดิมค่ะ ถ้าน้าอิงอธิบายไม่เข้าใจหรือพูดเร็วเกินไปนะคะ หรือว่าเพื่อนๆไม่เข้าใจติดขัดตรงไหนนะคะ ก็มาคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะคะ น้าอิงก็จะพยายามหาคำตอบมาตอบนะคะ ถ้าน้าอิงพูดไม่เข้าใจหรือว่าพูดเร็วเกินไปสื่อสารไม่ที่เพื่อนๆไม่เข้าใจนะคะ เพื่อนๆสามารถมาคอมเมนต์ถามได้นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็ถักลายริมค่ะ โซ่ 1 และถัก F อีก 2 ครั้งนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับแถวที่ 10 นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะถักแบบนี้นะคะ 2 ชิ้นนะคะ ถักแบบเดียวกัน 2 ชิ้นเพื่อจะนำมาประกบกันค่ะ เราจะได้ 2 ชิ้นแบบนี้นะคะ หลังจากได้แล้วนะคะ เราจะนำด้านผิดมาประกบเข้าหากันแบบนี้ แล้วเราก็จะใช้เข็มเย็บไหมพรมนะคะ มาเย็บค่ะ โดยจะเย็บที่เส้นด้านในนะคะ เพียงเส้นเดียวนะคะ ของแต่ละชิ้นงานนะคะ เย็บมาแบบนี้เลยนะคะ เย็บผ่านกันแบบนี้เลยค่ะ เราจะใช้การเย็บเส้นไหมนะคะ หรือเส้นด้ายเพียงเส้นเดียวค่ะ จากโซ่นะคะ นี่นะคะ โซ่ที่อยู่ด้านในนะคะ 1 เส้นนะคะ แล้วก็เย็บแบบนี้นะคะ จนสุดงานเลยค่ะ เมื่อเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะถักสายคล้องหูนะคะ โดยการต่อด้ายค่ะ และถักโซ่นะคะจำนวน 38 โซ่ ซึ่งสามารถปรับลดหรือว่าเพิ่มขึ้นได้นะคะ ตามความต้องการตามขนาดของผู้สวมใส่เลยค่ะ สำหรับน้าอิงนะคะ ก็จะถักทั้งหมด 38 โซ่ค่ะ ถักทั้ง2ด้านนะคะ แบบเดียวกันนี้นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะน้าอิงก็จะใส่ผ้าซับนะคะ เหมือนกันกับงานหน้ากากในแบบที่ 8 และในแบบที่ 9 นะคะ เราก็จะใส่ซับแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่น้าอิงทำง่ายๆนะคะ ไม่มีแบบนะคะ โดยการวัดนะคะ แบบลงบนกระดาษนะคะ วาดแบบลงบนกระดาษ และนำมาวัดนะคะกับหน้ากากของเรา จากนั้นใช้ผ้ามัสลินนะคะ มาพับทบกัน2ทบแบบนี้ นำแบบที่ตัดแล้วนะคะ มาวาดลงนะคะ วาดได้แบบนี้แล้วนะคะ เรามาวาดเส้นอีก1เส้นนะคะ เพื่อเป็นเส้นตัดนะคะ และอีกเส้นด้านในที่เราทำตามแบบจะเป็นเส้นที่ไว้เย็บนะคะ จากนั้นก็ตัดผ้าทั้ง2ชิ้นเลยค่ะ เมื่อตัดออกมาแล้วจะได้เป็นแบบนี้นะคะ เราจะเย็บนะคะ ตรงกลางของผ้านะคะ ติดกันค่ะ โดยการจะหันด้านถูกนะคะ เข้าหากันนะคะ และเย็บตรงกลางนะคะ เราจะใช้เข็มหมุดเข็มกลัดหรือว่าตัวหนีบมาหนีบผ้าไว้ไม่ให้ผ้าเคลื่อนนะคะ แล้วก็เริ่มเย็บได้เลยค่ะ ใครที่มีจักรก็ใช้จักรในการเย็บ ส่วนใครไม่มีก็เย็บมือเหมือนน้าอิงค่ะ พอเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จะมีความโค้งนะคะ เป็นลักษณะของหน้ากากค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อได้ออกมาแบบนี้แล้วนะคะ เราจะมาเย็บริมรอบๆนะคะ โดยการพับริมเข้ามาแบบนี้นะคะ หรือจะรีดก็ได้นะคะ นำเข็มหมุดหรือเข็มกลัดหรือตัวหนีบนะคะ มากลัดผ้าไว้เพื่อให้ผ้าไม่เคลื่อนแล้วลงมือเย็บได้เลยค่ะ เมื่อเย็บแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เราจะได้ผ้าซับในแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำไปติดที่หน้ากากโดยนำด้านผิดนะคะ หันเข้าหาหน้ากากนะคะ และใช้เข็มหมุดหรือเข็มกลัดหรือตัวหนีบนะคะ มากลัดไว้แล้วก็เย็บเลยค่ะ เย็บโดยรอบนี้เลยนะคะ การเย็บนะคะจะเป็นการสอย การเนาหรือการด้นแล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนเลยค่ะ เย็บผ้าซับกับหน้ากากติดกันโดยรอบแบบนี้นะคะ และน้าอิงก็ยังได้ทำเป็นช่องนะคะ ไว้สำหรับใส่ผ้ากรองนะคะ ใส่แผ่นกรอง ใส่กระดาษทิชชู่นะคะ เพื่อกรองอีกชั้นหนึ่งแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหน้ากากอนามัยในแบบที่ 10 ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะน้าอิงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมน้าอิง Channel ในช่วง DIY by น้าอิงค่ะ ฝากกดติดตามช่องน้าอิง Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้าอิงในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ